สวัสดีครับผม Nok BangBo ครับวันนี้มาเล่น Fortnite แล้ว วันนี้มาด้วยตัว Carnage <laughs> ข้าถูกส่งมาที่เกาะนี้เพื่อตามฆ่าทุกคนให้หมด ข้าคือ Carnage ก่อนอื่นเราต้องไปลงตรงจุด ที่ mark ไว้เพื่อหาของใช่ไหม แม่งโคตรไกลเลย เป็นไง ดูเครื่องร่อนข้าซะก่อน มันคือเนื้อหนังข้าเอง แม่งโคตรปวดหัวเลยสีแม่งเหี้ยสด เมื่อไหร่จะถึงสักที ข้าเป็นอิสระแล้วข้าจะตามฆ่าคนบนเกาะนี้ให้หมดทุกคน <laughs> ก่อนอื่นต้องหาอาวุธก่อน ลูกซองเขียว เก็บไว้ก่อน โอ้วันนี้ผลทอง โอ้ลูกซองทอง ก่อนอื่นแดกชิวก่อน ถึงจะไม่ชอบก็ต้องกิน ไม่มีอะไรอร่อยกว่าเนื้อมนุษย์แล้ว แต่ก็ต้องกินเพื่อเพิ่มชิว อีกขวดเอามาทำเหี้ยอะไรโยนทิ้งไป สำรวจข้างล่างดีฟ้า <laughs> มีหีบหนึ่งใบ โอ้ ชิวแบบปลา เราต้องขึ้นไปปลาใส่ต้นไม้ มันจะได้บัฟ ต้นไม้จะติดคิ แล้วจะมีผลเพิ่มมาอีกหนึ่งผล ปลาใส่ต้นไม้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นั่น ต้นไม้บานแล้ว ก่อนรอผลผลิต เต้นซะหน่อย อย่าหมดเลย ความน่ากลัว โอ้ไอ้เหี้ยได้เหมือนเดิมเลยสัตว์ โอ้ นึกว่าจะได้อะไรใหม่ๆ ระเบิดเด้งดึง ถึงที่หมายยังรวดเร็ว เราเสียเวลาตรงนี้มามากแล้วรีบเก็บของดีฝ่า ตอนนี้ก็เหลือแต่กระสุน เก็บกระสุนให้มากที่สุด ชิวเต็มแล้วปืนมีแล้ว ใช้แต่ปืนลูกซองก็พอ <laughs> แม่งเส้นอะไรออกมาจากตัวนะ ไอ้เหี้ย มีอะไรไหมไม่มี กล่องกระสุน หมดไป ไปปั๊มน้ำมัน <laughs> วันนี้ข้าจะมาฆ่าทุกคนให้หมดจากเกาะนี้ ต้องหาคนแดกให้ได้ถึง10 คนวันนี้ ดูเครื่องร่อนซะก่อนเห็นแล้วก็ เครื่องร่อนก็แดกขาดแล้ว ยางรถปลาใส่รถ กันชน ถึงข้าจะเป็นคายเนตแต่ข้าก็ไม่ได้มีพลังเหมือนแบบไอ้แมงมุม โหนใหญ่ไม่ได้ ข้าต้องขับรถไปหรือมันโหนได้ก็ไม่รู้นะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะไม่เคยดูเลยตัวเนี้ยมันมี โหนใยได้หรือเปล่า แล้วเสียงเตือนแล้ววงบีบแล้วอันนี้คือเคล็ดลับนิดหน่อยครับเพื่อความรวดเร็ว ไป เอ๊ะเหมือนข้าลืมกดบาวตี้ข้างบน ไม่เป็นไรตรงนู้นมีบาวตี้เหมือนกัน เราจะไปกดบาวตี้กัน ตอนนี้ข้าหิวแล้วข้าอยากกินเนื้อมนุษย์ ถึงข้าจะโหนใยไม่ได้แบบไอ้แมงมุม แต่ข้าก็มีสลิงเอาไว้โหนได้เหมือนกัน <laughs> เปิดแม่งให้หมดเอากระสุน กดดูแผนที่ก่อน กูว่ากูลืมกดจริงๆอะ กูหลอนปะเนี่ยไอ้เหี้ยถ้ากดมันก็ต้องมีขึ้นตรงซ้ายมือดิ ยังไม่ได้กด กดป้ายเนี่ยแหละ เหยื่อรายแรกของข้า เอาจะกดบาวตี้เอ้ยคิวถังใหญ่เก็บมา กดบาวตี้ก่อน โอ้เป็นเนื้อสาว บริสุทธิ์อยู่แถวนี้ด้วย กูเห็นมึงแล้ว มึงอยู่บ้านคนรวยแน่นอน ทำเฟซกดกิ่งเหรอ ข้ามาแล้วคายเนตโอ้ยรถติดฟุตบาท นี่มีร่องรอยการต่อสู้ด้วย หาตัวไม่ยากหรอกมึงต้องอยู่หน้าประตูแน่นอนชน โอ้ยเสียงปืนเสียงปืนดียิงไม่โดนไอ้เหี้ยรถติด ทำไงวะ ข่วยเอ้ย ฟัน เฮ้ยสัตว์เอ้ย นี่ไงอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเฮ้ย ไปคาแดกให้ดีปังเรียบร้อย อิ่มไปหนึ่งมื้อ กวนตีนนิดนึง แหละ พอ ไปเราจะไปหาเหยื่อคนที่สองกัน คนเดียวมันไม่อิ่มหรอก เฮียบาวตี้กดไม่ทันว่ะ วงบีบแล้ว โอ้ย ไปทางนู้นสิ ไอ้เหี้ยถลายลงมานี่เลย ว่าจะมากดบาวตี้ตรงนี้ไม่ทันแล้ว ไม่เป็นไร ข้าหาเหยื่อที่อื่นก็ได้ เฮ้ยใครวิ่งตัดหน้ารถ เอ้ยวิ่งตัดหน้ารถทำไม ตายหาเลยสมหน้าทางม้าลายมีไม่ข้าม จะมาโทษข้าไม่ได้ เจ้า ประมาทเอง บาวตี้ตรงนี้กดได้วะ ไอ้เหี้ย นี่ไงตรงเหมืองมีบาวตี้อยู่ อย่าไปยุ่งกับมัน NPC แม่งยิงแรง มาแล้วบาวตี้ โอ้ อยู่ตรงที่เราผ่านมานี่เอง เฮ้ยโดนยิงโดนยิง โอ้เดี๋ยวหาจุดก่อน นี่ชนก็ให้ ยังไม่ตายใช่ไหมไม้คาแดกซะดีๆ <laughs> มันไม่ใช่บาวตี้ แต่ก็ควรตีมันนิดนึง แหละพอ บาวตี้ต้องอยู่แถวนั้นแหละ อยู่ตรงสันเขาเหรอวะ น่าใช่นะเห็น มันยิงมาจากแถวนี้แหละ ข้ายิงโมโหหิวอยู่ด้วยเจ้ายังมาทำลับๆล่ออย่างนี้อีกเหรอ โอ้ข้าเจอเจ้าแล้ว เจ้าอาหารของข้า อยู่ในนี้ใช่ไหมไม่ใช่เฮียอยู่ไหนวะ กูเห็นแวบๆอ่ะ อ๋อนั่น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  ตายซะเถอะ ชน แอะขี้แตก ตาย เฮ้ย เจ้ามันไม่มีเนื้อหนังให้ข้ากินมีแต่กระดูก ตายซะ เดี๋ยวรีโหลดกระสุนก่อน เต้นกวนตีนนิดนึง แหละ ไป ไอเฮียหมดกันภายเน็ต ความน่ากลัวสร้างมา ไม่เหลือแล้ว ต้องเปลี่ยนรถแล้ว รถคันนั้นใกล้จะระเบิดแล้ว โอ้ข้าไม่ชอบเสียงดัง เสียงเพลงมันทำให้ข้าทรมาน เอ๊บาร์ตี้มันอยู่ในวงอ่ะ เอ้ยอยู่นอกวงอยู่ทำไมวะ ไอ้เหี้ย เอาไงดีวะ ไม่เอาดีกว่าไอ้เหี้ยไปเถอะ กูจะเอาที่หนึ่ง มึงอยากอยู่ก็อยู่ไป กูไปละไอ้เหี้ยวงไกลด้วย ชิบหายรถไม่มีการชน โอ้ย ไอ้เหี้ยแผนที่แม่งหลอกว่ะไอ้สัตว์ แล้วอยู่ๆแม่งบาไปนู่นเลย ไม่น่าเข้าเลยไอ้เหี้ย ได้ที่หนึ่งที่สองก็ยังดีวะ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้ว ภายในสวาปามไปแล้ว5 ลาย มันยังไม่อิ่มท้องเลย ข้าต้องแดกคนถึง10 คนข้าถึงจะอิ่ม เหมือนจะอยู่ตรงปั๊ม มีไหม นั่นไง เจอเจ้าแล้ว <laughs> ชน โอ้ย เหมือนจะไม่ได้อยู่คนเดียว มีหลายตัว ขับรถหนีวงก่อน หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เดี๋ยว เติมพลังก่อน เลือดข้าหมด มันมาแล้ว ชนก็แล้ว โอ้ย อยู่ไหน ปัง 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 เอ้ย โดนชน โอ้ย ข้าไม่มีพลังเหมือนไอ้แมงมุม <laughs> โหนใหญ่ไม่ได้เหี้ยชิวหมดเลย ยิง ยิง มันลงมาแล้ว มาอีกแล้วไอ้ไม้ครับ ไอ้พวกไม้ข้ามาอีกแล้ว ข้าไม่เล่นกับเจ้าหรอกข้าปวดหัว ข้าหนีไปหาชิวเติมก่อน อยู่ไม่ได้ อยากยิงก็ยิงกันไป ตรงนี้ก็มีโอ้ติ๊บหายแล้วมันเยอะจังวะ เหมือนมีคน นั่นไงสัตว์มันเกาะหลังรถมา ดูซิว่าข้าจะสะบัดเจ้าไม่หลุด ไอ้พวกอาหาร ของข้า คิดว่าข้าจะยอมแพ้เจ้าหรือยังไง โหนมาปัง ปังโดน1 18ไอ้เหี้ยได้18โดนให้เม็ดเดียว มาข้าเล่นในทั้งวันน่ะ มาสิโหนมาไม่โหนแล้วละยิง ข้าไม่อยู่หรอกข้าจะไปหาชิวเติมก่อน ชิวหมดแล้ว โอ้ยเจอเหี้ยเยอะจังวะแถวนี้ จำได้ว่าตรงปั๊ม มันมีชิวอยู่2 ขวดนี่บอกว่า หรือจำผิดก็ไม่รู้เดี๋ยวลองไปดู เป็นไรเรามีสเปรย์อยู่2 กระป๋องกลัวอะไร ขับออกนอกวงแม่งเลย จำได้มันมีอยู่อะ หรือจำผิดอันวะไอ้เหี้ย เร็วเวลามีจำกัด บาวตี้หมดเวลาอ้าวได้ผลเล็กก็ยังดี กูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยทั้งๆที่ตัวเองมีชิวถังใหญ่อยู่แท้ๆบ้าหรือเปล่าไปรีบไป ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ได้ดูมีชิวถังใหญ่อยู่แท้มาขับมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ ประสาทแดก <laughs> เอ้ย สงสัยยังไม่อิ่ม ถึงหาแดกได้5 คนเอง แล้วเหี้ยเอ้ยจะตายแล้วเนี่ย มีชิวถังใหญ่อยู่แท้ ดีนะมีสเปรย์2 กระป๋อง ฟองโอ้ยหมด ปลา เติมชิวให้เต็มก่อน แล้วค่อยออกล่าอีกครั้งหนึ่ง มีโลกระสุนให้พร้อม แม่งยังเหลือตั้งเกือบ20 คน รอขอบไปก่อน มันเริ่มตึงๆแล้ว วงแม่งจะ ไอ้เหี้ยวงแม่งเหลือหน่อยจะหน่อยเดียวแล้วไอ้เหี้ยแม่งยังเหลือตั้ง10 กว่าคนนะสัตว์ เหลืออะไรอ๋อเหลือ9แล้ว เอ้ย ไม่ไปไหนแล้วไอ้เหี้ยหาที่แอบดีกว่า โอ้จ้างไม่ได้ ไอ้ตัวเนี้ยสวยอยากได้ กูเดาๆแล้ววงมันต้องบีบมาตรงนี้แน่ๆ เพราะงั้นเราจะซุ่มสเตลมันอยู่ ข้างในนี่แหละ ปล่อยให้มันยิงกัน จะหาปืนก่อนโอ้หยิบสีฟ้า SMG สีม่วงโอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ชิวขวดเล็กทิ้งไปไม่เอา เอาก็ได้วะเดี๋ยวเพื่อ มันไม่มีขวดไม่มีสำรองแล้ว หลบตรงไหนดี ขอให้วงมันบีบอยู่ในนี้เถอะ ระหว่างรอ แหว่ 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 นี่ถ้าพี่เออยู่ด้วยโดนด่าเนี่ยกู <laughs> มันไม่มีใครได้ยินหรอกมีแต่เราได้ยินกันเนี่ยแหละ ถ้าเกิดเสียงเปลี่ยนปืนเสียงรีโหลดกระสุนหรือเสียงเดินเงี้ยฝ่ายตรงข้ามมันจะได้ยิน ถ้าเต้นยังไม่ได้ยินหรอก รอเหยื่อรอเหยื่อ พอมันเสียงเปิดประตูปุ๊บเราจะรู้ทันทีเลย เดี๋ยวต้องหามุมดีๆมุมดีมุมที่สวย ได้ไงมาแล้วมาแล้วแล้ว ไม่เห็น stealth ปังเรียบร้อยไอ้สัตว์หนึ่งตัวสาย stealth มา เก็บของ เดี๋ยวมันต้องเข้ามาอีก เอาตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ สาย stealth มาแล้วเสียงเดินมาแล้วเสียงกุกกักกุกกักกุกกัก มาเข้ามา เข้ามา ข้าดักรออยู่ เหมือนแมงมุมรอเหยื่อ <laughs> เข้ามา เข้ามายังเหลือ4ตัวเว้ย เสียงมาเสียงมา เฮ้ยเดี๋ยววงบีบมาตรงนี้พอดีเลยเจ้าเจ้าเจ้า เขา นั่นเสียง ให้มันยิงกันไปสัตว์ กู กางตะข่ายรอเหยื่อตรงนี้แหละ นี่มันน่าจะมีน้ำลายไหลนะแจ๋วเลย อ๋อถ้าฆ่าเหยื่อเยอะๆไอ้ข้างหลังมันจะงอกขึ้นมานี่หว่า เฮ้ยเสียงเดินแล้วเสียงเดินแล้ว เสียงชัดมากเลยเข้าแล้วเข้าแล้วนั่นแน่นั่นแน่มีหยอกมีหยอกปังปังปังไอสัตว์มีหยอกมีหยอก เรียบร้อย ติดกับดักของค่ายเนตซะแล้ว <laughs> เหลือ3ตัว ติด ได้เหยื่อ2ตัวเว้ย เขาไงมันเข้ามามันไม่ก้มดูคนหรอกมันต้องไปทางนู้นก่อน ป่ามันจะรู้มันก็โดนไป2ลูกแล้ว วงบีบไอ้เหี้ยวงบีบว่ะ นั่นแน่มีหยอกมีหยอกไม่เข้าไม่เข้า มันรู้แล้วแหละว่าข้างในมีคนน่ะ โดนแดกไป2คนแล้ว ไม่เข้าแล้ว เข้ามา ข้ารออยู่ <laughs> วงบีบว่ะ ไอ้ยังใส่ต้องออกไปยิงแล้วล่ะ ไอ้เหี้ยวงบีบเว้ย เอาวะ มันก็ไม่ยิงกันสักทีนะไอ้2ตัวนะ วงบีบแล้วต้องออกแล้ว <coughs> โอ้ยรอจนโควิดแดกเลย ฝนตกบ่อยช่วงนี้เอ้าอยู่ในรถเหรอ ยิง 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 โอ้ยโอ้ย <coughs> หรือมึงไอตอนนี้ดิ หลบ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  ปัง ปังเรียบร้อย เอาเสือกทิ้งลูกซองทำเหี้ยอะไรแล้ว เร็วๆจะตายแล้ว ไอ้เหี้ยตายแล้ววงแน่เลยเว้ย เรียบร้อยเรียบร้อยเสร็จกู เสร็จกู เอ้ยกระสุนหมด กระสุนหมดโอ้โหโอ้โหเย้ย กระสุนหมดพอดีสัตว์ ได้ที่2ไอ้เหี้ย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ